พระเทพศาสนาภิบาล ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง ได้นำคณะกรรมการทั้งส่วนกลางและหนกลางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านรักษาศีลห้า ในเขตการปกครองคณะสงฆ์ภาคหนึ่ง จำนวน สี่ จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร และปทุมธานี วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี แห่งที่หนึ่ง ชุมชนวัดไทรใหญ่ หมู่ที่ห้า ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย ประชากร สี่พันสามร้อยสามสิบห้า คน สองพันสิบเก้า หลังคาเรือน วัดประจำหมู่บ้านคือวัดไทรใหญ่ มีพระครูวิสุทธินนทคุณ เป็นเจ้าอาวาสและศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน มีพระประธานในพระอุโบสถสมัยอู่ทอง ชื่อว่าหลวงพ่อทองคำ ชาวบ้านเคารพนับถือมาก มีตลาดน้ำวัดไทร ริมคลองพระพิมลราชา ติดกับวัด เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้ประกอบสัมมาชีพ ชาวบ้านทำนา ทำสวน ทำไร่ ปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ มีการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านเป็นยาหม่อง มีการนวดแผนไทย และประธานได้นำคณะสงฆ์ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงอีกด้วย แห่งที่สอง บ้านคลองขวาง หมู่ที่สี่ ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย มีประชากร หกร้อยยี่สิบหก คน หนึ่งร้อยหกสิบหก หลังคาเรือน มีพระครูโสภิตธรรมวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาส ได้สร้างกำแพงวัดมีลักษณะเป็นกำแพงเมือง เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมาก มีประเพณีสำคัญคือประเพณีแห่เต่าทุกวันที่ สิบห้า เมษายน ชาวบ้านทุกหมู่บ้านในตำบลคลองขวาง จะออกมาร่วมประเพณีนี้ที่วัดคลองขวาง เพื่อให้มีความสามัคคี มีเมตตา ส่งเสริมการรักษาศีลห้า ที่ประทับใจคณะกรรมการที่สุดคือนักเรียนของโรงเรียนคลองขวาง ที่สวดมนต์หมู่ได้ไพเราะและมีความสงบเรียบร้อย แสดงว่าได้รับการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่โดดเด่นที่สุดคือ มาลัย บายสี ที่มีความวิจิตรงดงามที่สุด นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกลุ่มพวงหรีดดอกไม้จันทร์ เพื่อก่อเกิดรายได้ ลดขยะได้ประโยชน์สูงประหยัดสุดอีกด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ แห่งที่หนึ่ง หมู่บ้านทหารเรือ หมู่ที่สอง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีประชากร สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด หลังคาเรือน มีวัดประจำหมู่บ้านคือ วัดด่านสำโรง มีพระครูวิมลสุภการ เป็นเจ้าอาวาส
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทุกท่านคงได้สัมผัส ได้เห็น ได้รับรู้ถึงความเป็นไปของสังคม ที่มีทั้งความแตกแยก ความขัดแย้งกันในทางความคิด ความผันแปรจากธรรมชาติและอุบัติภัย มหาเถรสมาคมจึงเห็นชอบให้มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพื่อเป็นโครงการของคณะสงฆ์ที่จะมาช่วยกันแก้ไขความทุกข์ และนำความสุขมาสู่ประชาชนและสังคมไทย ศีลห้าเป็นหลักประการสำคัญของมนุษย์ เมื่อทุกคนมีศีลห้าด้วยกัน สังคมนั้นๆคือประชาชนย่อมจะอยู่เป็นสุข เมื่อเป็นไปได้ขอให้ชื่อหมู่บ้านนั้นว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้า
หมู่บ้านนี้มีความโดดเด่นคือ
โครงการ
มีการตั้งประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการศีลห้าเป็นของตนเอง มีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีการทำกิจกรรมเนื่องด้วยโครงการนี้ทุกวันเสาร์ที่สองของเดือน ตั้งแต่เปิดโครงการนี้มา สี่ ปี เป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด ชาวบ้านมีสัมมาชีพคือทำแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม หมูฝอย หมูกระจก เป็นสินค้าประจำหมู่บ้าน เป็นตัวอย่างของหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งหมู่บ้านหนึ่ง
เจ้าคุณสมเด็จแล้วกันมาให้กำลังใจ แล้วก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ อธิบายทุกเรื่อง เออควรมีใช้ได้ถ้าไม่มีใช้ไม่ได้ <laughs> เอาละก็ไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าแต่ว่าโอ้ดีทุกเรื่องแล้วกันก็คนที่จะพูดได้ดีที่สุดก็คือเดชพระคุณพระเทพปัญญาภรณ์รองประธานนะ
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะ ถ้าคนในจังหวัดสมุทรปราการ มีบุญมีบารมีต้องเอาท่านผู้ใหญ่ออกจากผู้ใหญ่ไปเป็นสสให้ได้ เอาจริงๆคนอย่างนี้ต้องไปเป็นสส เพราะอะไรรู้ไหม อาตมาพูดตรงๆในวันนี้นะแต่ยังมันมันยังไม่หมดจังหวัดตราดถ้าจังหวัดตราดหมดเมื่อไหร่นะ อาตมาจะดูอีก สามสี่ จังหวัด หลวงพ่อแย้มต้องนึกในใจเลยละ หมู่บ้านนี้มันต้องไปโชว์ระดับประเทศ มันต้องโชว์จริงๆเพราะอะไรแล้ววันนี้ลองดูหมู่บ้านสิ่งหนึ่งที่ต้องกราบขอบคุณคือหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดด่านเจ้าคณะอำเภอ ตรงนั้นเป็นที่จัดงานแต่ตรงนี้มาดูของจริง และดูของจริงเนี่ย ท่านผู้ใหญ่บรรยายเห็นภาพชัดพระเดชคุณพ่อประธานครับ ตามที่กล่าวกับผมได้บอกว่าเราไปกันมาเจ็ดเอ่อสามสิบกว่าหมู่บ้าน ไม่เคยมีหมู่บ้านไหนเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ชัดเจนเรื่องศีลห้า ที่สำคัญเนี่ย ในธรรมนูญหมู่บ้านนั้น ให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมก่อนเลยไม่ได้เอาตัวอื่นขึ้นเลยนะหมวดหนึ่งว่าในบททั่วไปแต่หมวดที่สองเอาศีลธรรมเข้ามาก่อนถ้ามันไม่มีศีลธรรมแล้วที่ท่านผู้ใหญ่บรรยายแล้วจบเลยอย่างอื่นมันพัฒนาไปไม่ได้หรอก เพราะตัวศีลธรรมมันเป็นตัวกำหนดคน อาตมาจึงนึกในใจเมื่อเช้านะคุยกัน มันจะเป็นไปได้ยังไงนะต้อง คนต้องไม่รู้เป็นพันๆคนน่ะแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยแต่พอมาดูตรงนี้จริงๆครับพ่อครับ ไม่มีมุสาวาทาเวรมณีเลยครับนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ใหญ่บ้าน อาตมาเมื่อกี้เนี่ยท่านประธานนั่งในรถมาว่าเพิ่งเจอออกหมู่บ้านรักษาศีลห้ามาก็หลายปีแล้ว มีประธานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าคือท่านดอกเตอร์กิติ ที่อื่นไม่มี ถ้ามันมีแบบอย่างนี้อาตมาจึงเชื่อแบบแผนและธรรมนูญที่เขียนไว้แต่ถ้าพูดลอยๆแบบต่อยหอยอาตมาไม่เชื่อพอดูจากตรงนี้ปั๊บมันไปสื่อกับที่ท่านผู้ใหญ่พูดฉะนั้นคณะกรรมการ วันนี้บอกจริง อึ้งทึ่ง เสียวน่าจะได้รางวัล ถ้ามันไม่มีหมู่บ้านที่สองนะวันนี้อยากจะอยู่ตรงนี้กันสักวันเลยนะ มันประทับใจมากเลย หลวงพ่อแย้มนั่งในรถเมื่อกี้บอกมันจะจริงไหมไอ้ที่เขารายงานบอกพ่อเราต้องไปดูหมู่บ้านนี้พอมาจริงๆวันนี้อาตมาปิดประตูทุกรูปแบบเลยคณะกรรมการเห็นความจริงปรากฏแม้อาจจะมีเล็ดลอดบ้างมันเป็นธรรมชาติของคนที่ยังอยู่ในสังคมของคนที่มีกิเลสแต่มีปัญหาทำอย่างไรนี่วิธีคิด นี่นี่นี่ตัวนี้เนี่ยที่อื่นมันไม่มีวิธีคิดของท่านผู้ใหญ่เนี่ยฉลาดบางทีมันมีแล้วแต่ไม่แก้ปัญหานั่นคือไม่มีวิธีคิดแต่พอมีวิธีคิดปั๊บมันจบด้วยปัญหาเอาเฟซเอาไลน์มาใช้หน้าบ้านหน้ามองหน้าบ้านก็ลงกันไปสินะโชว์กันคนเราโอ้บ้านเขาสะอาดจังบ้านเราทำไมดีมีผู้นำที่มีคุณธรรมมีผู้นำที่สร้างสรรค์ความสามัคคีธรรมอยู่ที่ไหนก็มีความสุขไม่ต้องบรรยายวันนี้ประทับใจจนสุดหัวใจจะรั่วขั้วหัวใจจะเหลวแล้ววันนี้นะชื่นใจจริงๆโยมนะขอบคุณมากคณะกรรมการรูปใดจะสอบนะท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณศรีหน่อยให้ท่านเจ้าคุณศรีวรัญยูถาม
แห่งที่สอง บ้านนาเกรง หมู่ที่สี่ ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีประชากร ห้าร้อยหนึ่ง คน แปดสิบหก หลังคาเรือน มีวัดนาเกรงเป็นวัดประจำหมู่บ้าน พระอธิการเล็กประภาโส เป็นเจ้าอาวาส ชาวบ้านหมู่นี้ส่วนใหญ่ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากต้นจาก เช่น ลูกจากลอยแก้ว มัดย้อมลูกจาก แส้ปัดยุงจากหม่งจาก ลอกใบยาสูบ เย็บจากมุงหลังคา ตะกร้าสานด้วยก้านจาก มีเรือสำหรับบริการผู้ที่ต้องการนำเถ้ากระดูกไปลอยอังคารในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ลงพื้นที่กรุงเทพมหานคร แห่งที่หนึ่ง ชุมชนมั่นคง หนึ่งสามสาม แขวงบางบอนใต้ เขตบางบอน มีประชากร สามร้อยสามสิบเอ็ด คน หนึ่งร้อยสาม หลังคาเรือน มีวัดบางบอนเป็นวัดประจำหมู่บ้าน พระครูปรีชาวุฒิกร เจ้าอาวาส ได้พัฒนาวัดให้เป็นตลาดน้ำ ตะวันรุ่ง ทุ่งตะวันแดง ให้ชาวบ้านได้ขายของทั้งในคลองและบนบกในที่วัด ช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ส่วนชาวบ้านชุมชนมั่นคง หนึ่งสามสาม เป็นชุมชนที่มีการพัฒนาด้วยตัวเองของชุมชนเอง จากเดิมอยู่ในลักษณะเป็นสลัม แต่สามารถพัฒนาให้มาอยู่เป็นบ้านตึกได้ ถึงจะมีที่ทำกินน้อย ก็อาศัยที่ชายคาหลังบ้าน ปลูกเห็ดนางฟ้าทุกช่องหลังคาบ้าน เพื่อขายเป็นรายได้ มีการแปรรูปเห็ดแดดเดียว เห็ดสามรส แหนมเห็ด น้ำพริกเห็ดต่างๆ เป็นสิบชนิด และนำรายได้มาเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกชุมชน ถือว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนต้นแบบ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ชุมชนอื่นๆ ในกรุงเทพได้วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แห่งที่หนึ่ง บ้านคลองระแหงพัฒนา หมู่ที่สาม ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว มีประชากร สองพันสามร้อยสามสิบ คน หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือน วัดบัวแก้วเกษร เป็นวัดประจำหมู่บ้าน มีพระครูวรธรรมธานีเป็นเจ้าอาวาส และเป็นเจ้าคณะอำเภอ มีตลาดระแหงร้อยปี เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยว ชาวบ้านมีการทำสัมมาชีพต่างๆ เช่น การเผาถ่านทำน้ำส้มควันไม้ ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งในครัวเรือน การเกษตร และปศุสัตว์ นอกจากนี้ถ่านไร้ควันยังเป็นสินค้าที่ตลาดต้องการมาก ชาวบ้านดำเนินชีวิตด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง แห่งที่สอง บ้านคลองลาดหลุมแก้ว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว มีประชากร หกร้อยห้า คน สองร้อยสี่สิบหก หลังคาเรือน มีวัดลาดหลุมแก้วเป็นวัดประจำหมู่บ้าน พระครูรัตนปุญญากรเป็นเจ้าอาวาส ชาวบ้านประกอบสัมมาชีพด้านต่างๆ เช่น ทำผลิตภัณฑ์โอ่งนุ่งผ้า เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการสร้างวินัยด้านการออมให้แก่ชาวบ้าน ด้วยการจัดตั้งกลุ่มกองทุนวันละหนึ่งบาทเป็นต้น